มาบอกดวงชาววันพุธค่ะ วันที่ หกถึงสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า สองพันยี่สิบสาม ห้าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาววันพุธนะคะ แม่หมอทำนายโดยภาพรวมอาจจะตรงสำหรับบางคนเท่านั้นค่ะ มาช้านิดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะคะ แม่หมอไม่สบายต้องพักผ่อน อ่า วันนี้ชาววันพุธวันที่หก อ่า คุณได้ไพ่อัศวินถ้วยค่ะ อ่า ไม่ว่าไปไหนทำอะไรวันนี้คุณจะสบายใจ ใจเย็นมีความสุข แล้วทุกอย่างที่คุณทำวันนี้ก็เลยออกมาดี เพราะว่าเราจิตใจดี อารมณ์ดี พลังงานดีๆที่นำไปสู่ คนอื่น คนที่เราไปพบ ก็เลยดีไปด้วยนะคะ ถ้าเรามอบสิ่งดีๆไปให้ใคร ก็จะได้รับสิ่งดีตอบกลับมาอย่างนี้ค่ะ การเจรจาวันนี้ การไปติดต่องาน จะทำให้ราบรื่น ความคิดของคุณก็ปลอดโปร่ง คิดแต่เรื่องดีๆค่ะวันนี้ มันเป็นพลังงานบวกนะคะ ซึ่งสำคัญมากเลย ในแต่ละวัน ถ้าเรามองอะไรในด้านบวก ชีวิตสุขภาพก็จะพลอยดีไปด้วยค่ะ อะไรเกิดขึ้น สิ่งนั้นดีเสมอ ให้จดจำไว้ เหรียญก็มีสองด้านค่ะ ในสิ่งร้ายๆก็จะมีสิ่งดีๆแฝงอยู่ ให้เรามองหาให้เจอ หรือปรับความคิดเราให้เป็นด้านบวกนะคะ มาวันที่เจ็ดค่ะ ชาววันพุธ คุณได้ไพ่หนึ่งถ้วย วันนี้ความรู้สึกเบิกบาน แจ่มใส ความรัก ความสบายใจเกิดขึ้นกับคุณตลอดวันค่ะ นี่คือพลังงานดีๆ บอกถึงการเริ่มต้นใหม่ ได้สิ่งของที่พึงใจ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นความรัก บ้านรถ หรือว่าการงานนะคะ ความสำเร็จด้านการงาน เป็นไปตามที่คุณต้องการ สมหวังค่ะ ได้สิ่งที่ต้องการ มาถึงวันที่แปดนะคะ ชาววันพุธได้ไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ การงานมั่นคง ราบรื่น งานเดิมๆ แต่คุณทำได้ดีมากค่ะ แล้วก็จะทำต่อไป เพราะรู้สึกว่ามันมั่นคง ให้ความสุขความอุดมสมบูรณ์แก่ชีวิตของคุณ แน่นอนนะคะ งานคือชีวิตค่ะ เพราะงานที่เราทำทุกงาน จะให้ผลตอบแทนเราแน่นอนค่ะ มาถึงวันที่เก้านะคะ คุณได้ไพ่สองดาบ การติดต่อประสานงาน การสื่อสาร งานที่เด่นจะเป็นงานออนไลน์ งานไม่หยุดนิ่ง งานที่มีการเคลื่อนที่ค่ะ ถ้าเป็นการตัดสินใจวันนี้ ชาววันพุธจะลังเล หยุดคิด ก่อนที่จะตัดสินใจอย่างนี้นะคะ รอการตัดสินใจไปอีกสักวันหนึ่งประมาณนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจ มาถึงวันที่สิบค่ะ คุณได้ไพ่หกดาบ ปัญหาก็มีอยู่ แต่คุณไม่เก็บเอามาคิดนะคะ ปล่อยให้วันเวลามันผ่านไป เอาปัญหานี้ไปด้วย บางทีชาววันพุธวันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับน้ำ น้ำท่วม ถนนหนทางหรือว่าบ้านมีปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำนะคะ บ้านมีปัญหาระบบน้ำเราเรียกช่างได้ แต่ถ้าน้ำท่วมก็ต้องรอเวลาให้มันผ่านไป ยังไงมันก็ลดลงนะคะ เกี่ยวกับน้ำท่วม เป็นเรียกว่าปัญหาของคุณวันที่สิบ รอการแก้ไขนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่าน นี่คือพลังงานของชาววันพุธแม่หมอนำมาบอก เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทุกๆคนที่เข้ามาชม ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณช่อง YouTube ที่ให้โอกาสได้ส่งสารพลังงานดีๆแก่ผู้คนทั่วโลก ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ